Hello everyone, how are you? สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สบายดีกันไหมคะ วันนี้เราก็จะยังอยู่ในหัวข้อเรื่อง The Amazing Body นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายกันก่อนนะคะ มีทั้งหมด สิบ คำ แล้วเดี๋ยวครูจะบอกนะคะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Neck,
Neck,
teeth,
teeth,
shoulder,
shoulder,
stomach,
stomach,
toe,
toe,
bone,
bone,
heart,
heart,
muscles,
muscles,
brain,
brain,
body.
body เป็นไงกันบ้างคะ สิบ คำ นักเรียนออกเสียงได้ถูกต้องชัดเจนไหมคะ อันนี้เดี๋ยวครูย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ Neck, teeth, shoulder, stomach, toe, bone, heart, muscles, brain, body ถ้านักเรียนมีเวลาว่างนะคะ นักเรียนสามารถไปฝึกออกเสียงคำศัพท์เหล่านี้ได้เลยนะคะ เพราะเป็นคำศัพท์เกี่ยวข้องกับตัวเราเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของตัวเลขภาษาอังกฤษหลักต่างๆนะคะ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะรู้กันวันนี้นะคะก็คือหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะ หลักหน่วยเนี่ยก็คือเบเบเลย เราก็อ่านตามไปเลยนะคะ one อย่างนี้นะคะ one ก็คือหลักหน่วยนะคะ หลักสิบก็คือ ten นั่นเองนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือคำว่า hundred hundred ถ้าหนึ่งร้อยก็คือ one hundred นะคะ เด็กๆดูได้ตามลูกศรนี้นะคะ อันนี้คือคำว่า hundred นะคะ hundred จะแปลว่าหลักร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปทบทวนตัวเลขกันก่อนกันก่อนนะคะ ตัวเลขนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ ที่เราเคยท่องกันมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ one two three four five six seven eight nine Ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty เป็นยังไงกันบ้างคะหนึ่งถึงยี่สิบ ง่ายใช่ไหมคะ แต่เด็กๆสังเกตดูนะคะ ถ้าหลักหน่วยนะคะ ห้า เราก็จะบอกว่า five นะคะ ห้า ก็คือ five แต่ สิบห้า นะคะ เราจะออกเสียงว่า fifteen fifteen นะคะ เราจะไม่ออกเสียงว่า fifteen นะคะ เราจะออกเสียงว่า fifteen แล้วก็คำนี้นะคะ คำว่า four four นะคะ เดี๋ยวถ้าอยู่ในหลักสิบนะคะอ่าอันนี้หลักสิบก็คือ fourteen แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่า สี่สิบ มันจะไม่มีตัว u นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในสไลด์ต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเรียกชื่อตัวเลขหลักสิบของหน่วยอื่นๆนะคะ อย่างเช่น สามสิบ สามสิบ ก็คือ thirty thirty ก็คือ สามสิบ นะคะ ถ้า สามสิบเอ็ด เราก็แค่บอกว่า thirty แล้วก็ตามด้วยคำว่า one นะคะ thirty one ถ้า สามสิบสอง เราก็บอกว่า thirty two นะคะ แล้วก็พูดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป สี่สิบ เห็นไหมคะ สี่สิบ คือ forty forty ปกติมันจะมีตัว u ใช่ไหมคะ มันจะเป็น f o u r แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น สี่สิบ นะคะ จะไม่มีตัว u นะคะ ห้าสิบ fifty fifty นะคะ หกสิบ sixty sixty เจ็ดสิบ seventy seventy แปดสิบ eighty eighty นะคะ เก้าสิบ ninety ninety นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าหกสิบห้า อย่างนี้เราก็จะบอกว่า sixty sixty five นะคะ sixty five ก็คือ หกสิบห้า นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูวันนี้เราจะเรียนหลักร้อยกันนะคะ หลักร้อยก็คือ hundred อ่าเด็กๆดูดูนะคะ ลูกศรนี้นะคะ hundred คือคำนี้ หนึ่งร้อย ก็คือ one hundred one hundred สองร้อย ก็คือ two hundred two hundred สามร้อย three hundred ไปเรื่อยๆนะคะ สี่ร้อย ก็ four hundred นะคะ เดี๋ยวหลักพันกับหลักหมื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเขาบอกว่าการนับหลักร้อยเนี่ย ครูเนี่ยจะทำมาในรูปแบบของการกระจายตัวเลขก่อนนะคะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย บวกด้วย หนึ่ง เด็กๆเห็นตัวเลขไหมคะ หนึ่งร้อย บวกด้วย หนึ่ง เวลาเราจะเอามาเขียนนะคะ เรากระจายออกมาแล้วถูกไหมคะ อ่า one hundred บวกด้วย one one hundred บวกด้วย one เห็นไหมคะ เวลาเราจะมาเขียน เราไม่ต้องเอาเครื่องหมายบวกลงมาเขียนนะคะ เราจะบอกว่า one hundred and one หรือถ้าตัวตัวหนังสือสีดำๆเนี่ย เราไม่ต้องเขียนลงไปก็ได้นะคะ เราจะบอกว่า one hundred one ก็ได้นะคะ ต่อไป สี่ร้อยหกสิบสอง สี่ร้อยหกสิบสอง เรากระจายออกมาเป็น สี่ร้อย บวกด้วย หกสิบ บวกด้วย สอง นะคะ เราจะอ่านจากหลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อย แล้วก็ตามด้วยหลักสิบ แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยนะคะ อันนี้คือ สี่ร้อย แล้วก็ four hundred four hundred บวกด้วย sixty คือ หกสิบ บวกด้วย two คือ สอง นะคะ เมื่อรวมกันแล้ว four hundred and sixty-two หรือไม่มี and ก็ได้ ก็จะบอกว่า four hundred sixty-two นะคะ ต่อไป เก้าร้อยสิบห้า นะคะ เก้าร้อยสิบห้า กระจายออกมาคือ เก้าร้อย บวกด้วย สิบห้า ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะในภาษาอังกฤษมันมีเลข สิบห้า อยู่นะคะ อันนี้ก็คืออ่ะเก้าร้อย ก็คือ nine hundred nine hundred บวกด้วย fifteen fifteen ก็คือ สิบห้า นะคะ เมื่อรวมกันแล้ว nine hundred and fifteen หรือไม่มี and ก็ได้เป็น nine hundred fifteen นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบความเข้าใจกันนะคะ งานก็คือเดี๋ยวครูนะคะจะมีแบบทดสอบความเข้าใจนะคะ เรื่องตัวเลขภาษาอังกฤษนะคะ หลักร้อยนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปทำในลิงก์นะคะ อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ให้ครูทราบด้วยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปทำได้เลยนะคะ ใครมีข้อสงสัยตรงส่วนไหนนะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ see you next time bye.